คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอย ใครไม่อยากโดนสปอย ให้กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาสรุปหนังสปอยหนังเรื่อง Start-Up นะครับที่มาดงซอกร่วมแสดงด้วย แต่อาจจะไม่ใช่พระเอกนะครับ เรื่องราวได้เล่าถึงเด็กหนุ่มสองคนที่ wannabe อยากเป็นผู้ใหญ่ บอกไว้ก่อนว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่หาดูยากนะครับแถมยังมีแค่ซับอิงด้วยนะ พร้อมไหมล่ะครับ งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เล่าถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มสองคนนะนะ โดยพวกเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันหัวทองทองคนนี้ชื่อว่าแท็กอิลหรือว่าพระเอกนะครับ ส่วนอีกคนโคตรหล่อชื่อว่าซังพิว จะเรียกว่าน้องพิวแล้วกันนะครับ เวลานั้นพวกเขาทั้งคู่กำลังลองรถมอไซค์ใหม่ที่ซื้อมาจากเน็ตในราคาถูก ซึ่งมอไซค์เนี่ยก็โคตรจะเน่าเลยแหละครับ ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังลองรถมอไซค์กากๆของพวกเขานะครับ ก็โดนหนุ่มเดลิเวอรี่กระโดดถีบกระจกรถข้างพังทำให้พวกเขาทั้งคู่เปิดฉากไล่ล่าหนุ่มเดลิเวอรี่ทันที เวลาเดียวกันก็ถูกตำรวจที่เห็นพวกเขาทั้งคู่ไม่ใส่หมวกกันน็อกแถมกระจกข้างก็พังตำรวจได้ไล่ตามทั้งคู่ไปด้วยนะท้ายที่สุดแล้วรถมอเตอร์ไซค์กากๆของพวกเขาเบรกก็ใช้การไม่ได้ทำให้ทั้งคู่รถคว่ำจนได้นะพระเอกเนี่ยก็เลยโดนแม่ตามมาที่โรงพักและด่าพร้อมกับตบลูกเต็มๆด้วยท่าวอลเลย์บอลจริงๆแล้วแม่พระเอกเคยเป็นอดีตทีมชาติวอลเลย์บอลนะครับและแม่ของพระเอกหลังจาก retire ก็ต้องมาเลี้ยงลูกหัวดื้อที่ไม่ยอมไปเรียนนั่นแหละหลังจากจบเหตุการณ์วุ่นวายในโรงพักพระเอกและน้องพิวเพื่อนสนิทได้นั่งคุยกันโดยบทสนทนาของพวกเขาทั้งคู่คือพระเอกเนี่ยเบื่อกรุงโซลอย่างมากและอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆแถมยังเซ็งกับแม่ของตัวเองที่ชอบบังคับให้ไปเรียนส่วนน้องพิวก็อยากจะเป็นผู้เป็นคนเหมือนกันแต่ปัญหาของเขาทั้งคู่ก็คือน้องพิวอ่ะอยากให้พระเอกอ่ะไปหางานทำในเมืองโซลด้วยกันส่วนพระเอกอ่ะอยากหนีไปไกลๆทั้งคู่เลยต้องแยกกันไปคนละทิศละทางโดยพระเอกก็ไปที่สถานีรถบัสอะนะแต่ความปั่นก็คือพระเอกเนี่ยมันติดนะครับไปยื่นแบงค์หมื่นวอนให้พนักงานแล้วบอกว่าไปที่ไหนก็ได้ในราคาหมื่นวอนพนักงานนี่มันก็ไม่เลือกให้พระเอกนะครับแถมพระเอกเนี่ยยังโดนคนต่อคิวข้างหลังด่าอีกท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็ได้ตั๋วไปกุนซานนะครับและทำให้พบกับเด็กหัวแดงจะเรียกว่านางเอกแล้วกันนะครับพระเอกกับนางเอกได้มองตากันและเหมือนจะมีเรื่องกันโดยพระเอกเนี่ยมันก็ไปกวนตีนนางเอกนะครับก็เลยโดนอัดเต็มๆพระเอกพยายามฝืนตัวลุกขึ้นไปเพื่อเอาคืนนางเอกแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีพระเอกได้เดินไปทั่วๆแถวๆสถานีรถบัสจนพบเข้ากับร้านจาจางมิยอนในราคาถูกด้วยความโหยก็เลยไปจัดซะเลยขณะที่พระเอกกำลังซัดจาจางมิยอนด้วยความหิวนะครับเฒ่าแก่ได้ถามพระเอกขึ้นมาว่าหนีออกจากบ้านมาหรือไงและได้ให้พระเอกกลับไปเรียนนะครับพระเอกเนี่ยด้วยความที่วัยรุ่นนะครับก็เลยเถียงใส่เฒ่าแก่ทำนองว่าผมแค่มาสูดอากาศบริสุทธิ์เที่ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็กลับแล้วขณะเดียวกันก็มีหนุ่มส่งของจากร้านจาจังเนี่ยแหละครับโผล่เข้ามาและเข้าไปในห้องครัวแล้วก็โดนถีบและทำตัวโลกๆลนๆเดินหนีออกไปคืนวันนั้นพระเอกด้วยความที่ไม่มีบ้านอยู่นะครับย้ายมาใหม่ก็เลยตัดสินใจไปนอนที่ห้องซาวน่านะครับในเวลาเดียวกันนางเอกก็อยู่ที่ห้องซาวน่าด้วยและถูกสาวๆในซาวน่าชวนไปแชร์ค่าห้องด้วยกันนางเอกก็ตอบตกลงตามไป กลับมาที่พระเอกกันต่อครับ พระเอกตัดสินใจไปสมัครงานที่ร้านจาจังมิยอนนะครับ ซึ่งเถ้าแก่เนี่ยทีแรกก็ไม่รับพระเอกเข้าไปทำงานนะ เพราะว่าคิดว่าพระเอกหนีออกมาจากบ้านและไล่ให้พระเอกกลับไปเรียน พระเอกก็ได้เถียงอีกแล้วล่ะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้หนีออกมาจากบ้านและลาออกจากโรงเรียนแล้วด้วย เถ้าแก่จึงได้รับพระเอกมาทำงาน โดยเถ้าแก่เนี่ยก็ให้พระเอกมาเป็นเด็กส่งของนะ และวันนั้นพระเอกก็ได้รู้จักกับคนส่งของอีกคนที่จะต้องร่วมงานด้วยหรือพี่เบ รวมถึงจะได้รู้จักกับหนุ่มผมบ๊อบเขาคือใครแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้จักกันไปกันที่น้องพิวกันบ้าง น้องพิวหลังจากตัดสินใจไม่ตามพระเอกไปที่กุนซาน ก็เจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งหรือว่าลูกพี่นะครับ ลูกพี่เนี่ยได้ชวนน้องพิวไปทำงานบริษัท Global Finance หรือว่าบริษัททวงหนี้นั่นแหละ ด้านพระเอกก็ได้พบกับพี่ผมบ๊อบพ่อครัวแห่งร้านจาจังมิยอนแล้วล่ะครับ เขามีนามว่าโกซอกหรือพี่ซอก พี่ซอกพยายามสอนพระเอกให้รู้จักหัดเคารพผู้ใหญ่ แต่พระเอกหัวดื้อและอวดรู้จนโดนพี่ซอกเนี่ยตบจนสลบไปพระเอกฟื้นขึ้นพบกับพี่ซอกที่เวลาหลับแล้วตาจะค้างนะครับ พระเอกถึงขั้นกับตกใจเลยครับ และนอนไม่หลับจนเช้าวันต่อมา พระเอกเริ่มทำงานและกลับมาที่ห้องพักตัวเองอีกครั้ง พระเอกคุยกับพี่ซอก บทสนทนาคือพี่ซอกเนี่ยไปจี้ปมพระเอกเรื่องหนีออกจากบ้านของพระเอก และเหมือนจะวางมวยกันอีกแล้วล่ะครับ พี่ซอกสั่งให้พี่เบเปิดเสียงทีวีดังๆ แต่มวยก็ไม่ได้เกิดขึ้น พี่ซอกกลับเต้นเพลงของ Twice ตามทีวีเฉย พระเอกนี่ถึงกับงงเลยทีเดียว เต้นไปเต้นมามือของพี่ซอกเนี่ยก็หวดไปโดนหน้าพระเอกเต็มๆ พระเอกก็สลบอีกรอบ พระเอกฟื้นขึ้นอีกแล้วล่ะครับ แล้วก็เห็นพี่ซอกตาค้างเหมือนเดิม ซึ่งพระเอกก็คิดว่าพี่ซอกหลับอยู่นะ เลยพยายามจะลอบกัดตอนหลับ แต่พี่ซอกเอามือมากันและไม่หลับซะงั้น พระเอกขอโทษแทบไม่ทันเลยล่ะครับ ทรงๆพระเอกเนี่ยเริ่มกลัวพี่ซอกแล้วล่ะเช้าวันต่อมาน้องพิวเริ่มทำงานที่บริษัททวงหนี้แล้ว โดยขณะนั้นฝึกโยนนามบัตรทำให้พบกับแม่พระเอกกำลังคุยเรื่องกู้เปิดร้าน และเซ้งที่กับเจ้าของเก่า เพื่อที่จะเปิดร้านแพนเค้กเพราะอยากส่งพระเอกเรียนให้จบ พระเอกก็ได้เริ่มทำงานแบบจริงจังเช่นกัน พระเอกได้ไปส่งจาจังแถวๆสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ซึ่งบันไดในสวนสาธารณะนี่แหละครับคืออุปสรรคของพระเอกขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปไม่ได้ พระเอกอย่างหัวร้อนเลยแหละ และยิ่งหัวร้อนมากขึ้น เมื่อรู้ว่านางเอกคนที่อัดเขาเป็นคนสั่งอาหารทั้งคู่มีปากเสียงกันจนในที่สุดก็ซัดกัน พระเอกนี่กำลังจะได้เปรียบแล้วนะ ขึ้นคล่อมนางเอกและเอามือเนี่ยไปจับนมของนางเอก ซึ่งพระเอกก็ไม่รู้นะครับว่านางเอกเป็นผู้หญิง เลยรีบชักมือออกมา พระเอกพยายามขอโทษนางเอก นางเอกไม่สนครับซัดพระเอกจนสลบไปอีกตื่น พระเอกฟื้นขึ้นกลางดึกในสวนสาธารณะ พระเอกกลับไปที่ร้านเถ้าแก่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพระเอกนะครับ แต่จะหักเงินที่พระเอกหายหน้าหายตาไปจากเวลางานนานเกินไปพี่ซอกและพี่เบต่างหัวเราะพระเอก ขณะนั้นเองน้องพิวก็โทรมาหาพระเอกนะครับ พี่ซอกรับโทรศัพท์แทนพระเอก แล้วก็ปั่นๆน้องพิวว่าพระเอกตายแล้ว พระเอกก็เลยรีบมาแย่งโทรศัพท์จากมือคืนทันที น้องพิวได้บอกพระเอกว่าตอนนี้แม่พระเอกกำลังจะเปิดธุรกิจขายของและเหมือนกู้เงินให้พระเอกติดต่อแม่ด้วย แต่ด้วยความหัวดื้อและรั้นของพระเอกนะ พระเอกก็ยังไม่ยอมคุยกับแม่อยู่ดี ด้านนางเอกหลังจากที่ร่วมแชร์ค่าห้องกับสาวๆในซาวน่าก็พบความวุ่นวาย เมื่อสาวๆพาผู้ชายมาที่ห้อง ซึ่งนางเอกพยายามให้ผู้ชายออกไปอะนะ ผมจะเรียกผู้ชายพวกนี้ว่าตัวร้ายแล้วกันนะครับ พวกตัวร้ายจะออกไปแล้วแหละครับ แต่สาวๆในห้องกลับด่านางเอกและไล่ให้นางเอกออกไปแทน นางเอกก็หัวร้อนมากเลยนะ เพราะว่า ตนก็แชร์ค่าห้องด้วยทำให้นางเอกกับพวกตัวร้ายเปิดฉากวางมวยกันสุดท้ายนางเอกก็ต้องวิ่งเพราะว่าสู้แรงผู้ชายไม่ไหวนางเอกโดนไล่ล่าจากพวกตัวร้ายวิ่งล้มลุกคลุกคลานรองเท้าไม่ใส่จนมาแถวแถวร้านจาจังพระเอกที่ตอนนั้นขึ้นมาชิวๆบนดาดฟ้าร้านพอเห็นนางเอกปั๊บก็ไล่ตามนางเอกพร้อมกับพวกตัวร้ายทันทีนางเอกพลาดท่าถูกพวกตัวร้ายพยายามจะพาขึ้นรถไปที่ไหนสักแห่งพระเอกด้วยความที่เป็นคนดีก็เลยพยายามไปช่วยและเรียกพี่ซอกแต่พี่ซอกเนี่ยกลับหลบหน้าพระเอกไปเฉยๆขณะนั้นเองพี่เบวิ่งมาพร้อมกับเครื่องเทศในกระทะพร้อมสาดเครื่องเทศแต่ความปั่นก็คือมันสาดไปโดนพระเอกเต็มๆซึ่งขณะนั้นเสียงของพวกเขาทั้งหมดทะเลาะกันดังมากๆจนชาวบ้านแตกตื่นจึงทำให้พวกตัวร้ายเนี่ยยอมถอยกลับไปและบอกพระเอกว่าจะมาเอาคืนพวกพระเอกแน่ๆพระเอกและนางเอกเข้ามาที่ร้านจาจังเพื่อพักแป๊บหนึ่งโดยเฒ่าแก่พยายามให้นางเอกไปโรงพยาบาลแต่นางเอกก็ไม่ยอมอยู่ดีนางเอกก็เดินออกไปจากร้านจาจังซึ่งนางเอกเนี่ยไม่มีรองเท้าใส่อะนะพระเอกจึงรีบวิ่งตามไปหานางเอกทันทีและเอารองเท้าให้และคืนวันนั้นทำให้มิตรภาพครั้งใหม่ระหว่างทั้งคู่ได้เกิดขึ้นแล้วทั้งพระเอกน้องพิวและแม่พระเอกต่างใช้ชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่พระเอกสนุกกับการทำงานส่งจาจังน้องพิวมีความสุขกับการที่อยู่ในบริษัททวงหนี้จนมีเงินทองมากมายมาเลี้ยงย่าที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ส่วนแม่พระเอกที่เปิดร้านขายแพนเค้กก็ขายดิบขายดีแต่ก็ยังคงเป็นห่วงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่จนกระทั่งถึงวันเงินเดือนเดือนแรกในชีวิตของพระเอกออกแล้วพระเอกดูมีความสุขสุดๆจึงได้พาพรรคพวกไปเลี้ยงฉลองกับเงินเดือนเดือนแรกของเขาบทสนทนาในวงเล่าได้เริ่มขึ้นอีกครั้งเฒ่าแก่ได้ถามถึงพระเอกว่าจะไปหาแม่เมื่อไหร่พระเอกนี่มันก็ด้วยความเมาอะนะก็เลยเถียงเฒ่าแก่จนโดนพี่ซอกเนี่ยตบหน้าอย่างจังแต่คราวนี้พระเอกไม่ยอมสลบแฮะโดยต่อมาพระเอกนี่ถึงแม้ว่าจะเมาแต่สุดท้ายด้วยความแม่ลูกนะครับก็ได้กลับไปที่บ้านของตัวเองมองสิ่งต่างๆที่เคยเป็นของตัวเองรวมถึงมอไซค์กากๆที่ซื้อมาจากออนไลน์ตอนต้นๆเรื่องด้วยนะพระเอกกับน้องพิวพวกเขาทั้งคู่หลังจากที่ทำงานที่ตัวเองรักก็มานัดเจอกันบนดาดฟ้าที่พวกเขาเคยแยกทางกันไปทั้งสองคุยกันถึงเรื่องที่งานที่พวกเขาทำมัน work มากๆน้องพิวนี่เปลี่ยนทรงผมตามลูกพี่ของตัวเองอย่างเฟี้ยวเลยล่ะครับหลังจากที่คุยกันเสร็จพระเอกได้ไปหาแม่ของตนที่ตั้งชื่อร้านแพนเค้กเป็นชื่อพระเอกและเอาเงินเดือนเดือนแรกที่พระเอกได้จากการทำงานมาให้แม่เก็บไว้แต่แม่พระเอกนี่ยังพยายามให้ลูกกลับไปเรียนต่อเหมือนเดิมซึ่งพระเอกนี่ก็ไม่ยอมเช่นเดิมอะนะก็เลยมีปากเสียงกันอย่างหนักสุดท้ายพระเอกและแม่ก็ได้แยกย้ายกันไปตามเดิมหลังจากพระเอกกลับไปสักพักแม่พระเอกก็ถูกเทศกิจมาไล่ที่เพราะที่ตรงนี้จะถูกทุบโดยแม่พระเอกเซ้งร้านต่อจากเจ้าของเก่าที่มันรู้อยู่แล้วนะครับว่าเทศกิจจะมาเอาที่คืนสรุปก็คือแม่พระเอกโดนเจ้าของร้านคนก่อนหลอกนั่นแหละครับด้านน้องพิวหลังจากที่ติดตามลูกพี่มาอย่างยาวนานก็ถึงเวลาแล้วครับที่เขาจะลุยเดี่ยวน้องพิวได้เข้าไปทวงหนี้กับลุงขี้เมาหัวดื้อคนหนึ่งแต่น้องพิวกลับโดนเล่นจนยับสะบักสะบอมเองคือสภาพน้องพิวในตอนนั้นน่าสงสารสุดๆแหละครับและน้องพิวก็รู้สึกอายมากๆที่โดนเล่นงานขนาดนั้นส่วนพระเอกที่ทำงานที่ตัวเองรักไปเรื่อยๆจนอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นพระเอกขี่รถกำลังไปส่งจาจังแต่ก็โดนรถตู้ปริศนาเล่นงานจนบาดเจ็บพระเอกกลับมาที่ร้านและพบว่านางเอกกำลังทำงานเสิร์ฟอยู่เช่นกันโดยลุงเฒ่าแก่รับนางเอกเข้ามาเพราะว่าเป็นห่วงลูกผู้หญิงคนเดียว เท่าแก่ให้นางเอกมาอยู่ในห้องที่เป็นห้องเก่าของลูกสาว ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ถามหาลูกสาวเท่าแก่เฉยทำนองว่าผมอยู่มาตั้งนานไม่เคยเห็นลูกสาวลุงเลย คือจริงๆแล้วลูกลุงเท่าแก่เนี่ยเขาตายไปแล้วนะครับ แต่พระเอกเนี่ยมันไม่มีใครบอกให้รู้ หลังจากกินข้าวกันเสร็จ พระเอกนางเอกพี่ซอกและพี่เบ พวกเขาพากันไปร้องเกะเพื่อต้อนรับน้องใหม่อย่างนางเอก พี่เบเนี่ยอย่างอินเลยล่ะครับ ตอนร้องเพลง หลังจากจบงานรับน้อง พระเอกและพี่ซอกออกมาหน้าร้านเกะและพบกับพวกตัวร้ายคนหนึ่ง ตัวร้ายได้ล้อเลียนพระเอกเรื่องที่รถล้มตอนส่งของนั่นแหละครับ คงเดากันง่ายๆนะครับ ที่พระเอกรถล้มก็คือฝีมือของไอ้ตัวร้ายนั่นแหละ พระเอกเนี่ยถึงกับขั้นหัวร้อนสุดขีดแต่ก็โดนตัวร้ายเล่นจนอ่วม จนพี่ซอกเนี่ยต้องออกโรงจัดการให้ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็วิ่งหนีตัวร้ายกันอุตลุดทุกๆคนต่างพากันขำพระเอกที่เก่งแต่ปากกับตัวร้าย ขณะนั้นเองน้องพิวก็ได้โทรมาหาพระเอกพอดี น้องพิวได้เล่าเรื่องที่ว่าเขานั้นโดนลูกหนี้กระทืบ และน้องพิวบอกว่าตนเนี่ยจะไปกระทืบไอ้ลูกหนี้ซะเลยแล้วก็ฆ่าซะ พระเอกนี่ก็ได้แต่ขำนะ เพราะคิดว่าน้องพิวไม่น่าจะกระทืบใครได้ และก็ไม่น่าจะฆ่าใครได้อีกด้วย โดยต่อมาน้องพิวดันทำจริงเฉย บุกไปกระทืบลุงขี้เมา และเกือบจะฆ่าลุงขี้เมา แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าอยู่ดี กลับมากันที่พระเอกกันดีกว่าครับ ที่ร้านจาจังถูกพวกตัวร้ายบุกมาพังร้าน และได้ผลักพระเอกจนกระเด็นไปห้องลูกสาวของเท่าแก่ จนโกรธที่เก็บกระดูกของลูกสาวเท่าแก่กระจัดกระจาย ทำให้พระเอกรู้แล้วล่ะครับว่าลูกสาวของเท่าแก่ได้ตายไปแล้ว ขณะที่พระเอกกำลังอึ้งกับลูกสาวเท่าแก่ที่ตนเพิ่งรู้ว่าตาย พี่ซอกของเราที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในครัวก็เริ่มหัวร้อนแล้วครับทีนี้ ออกมาใส่พวกตัวร้ายแบบโหดจัดๆต่อยตบตีเตะและกระทืบ แต่ที่โหดที่สุดก็คือพี่ซอกได้เอาไฟแช็กไปยัดปากพวกตัวร้ายคนหนึ่ง แล้วก็ตบ ตบ ตบ แล้วก็ตบ พวกตัวร้ายเริ่มกลัวพี่ซอกและยอมถอยออกมาแล้วล่ะครับ แต่ตำรวจดันมาพอดี เรื่องราวก็เลยถึงที่โรงพัก ตำรวจหลังจากที่ได้ยินชื่อของพี่ซอกก็ต่างตกใจกันยกใหญ่ ทุกๆคนสงสัยสินะครับว่าทำไมพี่บึกหรือว่าพี่ซอกของเราเนี่ยถึงได้โหดขนาดนี้ และทำไมตำรวจถึงต้องตกใจเรื่องชื่อของพี่ซอก มา flashback เรื่องราวของพี่ซอกกันดีกว่าครับ จริงๆแล้วตอนก่อนที่พี่ซอกจะมาทำงานที่นี่ เขาได้เล่นงานอริของแก๊งมาเฟียของเขา แล้วก็หนีเข้ามาที่ร้านของเท่าแก่และพบกับเท่าแก่ที่กำลังฆ่าตัวตายอะนะ พี่ซอกได้ช่วยเท่าแก่ไว้ตอนที่กำลังจะฆ่าตัวตายและบอกว่าชีวิตมนุษย์คนที่อยู่ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป นั่นก็หมายความว่าพี่ซอกในอดีตเคยเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียจอมโหดมาก่อน ที่จะมาทำงานที่นี่นั่นเอง กลับมาที่ปัจจุบันแล้วก็ไปกันที่น้องพิว หลังจากที่เล่นงานลุงขี้เมาแต่ไม่กล้าฆ่า จึงได้ไปขอลาออกจากการเป็นคนทวงหนี้จากลูกพี่ใหญ่จะเรียกว่าบอสแล้วกันนะครับบอสเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วก็ให้น้องพิวเนี่ยลาออกไป ส่วนลูกพี่ของน้องพิวนี่ถึงกับเซ็งกับน้องพิวเลยล่ะครับแบบเสียหน้านั่นเลยครับอุตส่าห์ฝากฝังไว้ใจและอุตส่าห์รับเข้ามาทำงานด้วย ในเวลาต่อมาพระเอกได้วิ่งหลุนๆกลับร้านก็เห็นชายชุดดำล้อมร้านจาจังแบบเพียบๆ โดยในร้านพี่ซอกกำลังคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งจะขอเรียกว่าแทโอแล้วกันนะครับ แทโอเนี่ยได้พยายามชวนพี่ซอกกลับไปร่วมงานทำงานเป็นมาเฟียด้วยกันเหมือนเดิม คือจริงๆแล้วเรื่องมันไม่ควรจะไปถึงแทโอนะครับแต่ข่าวหลุดไปถึงได้ก็เพราะว่าพี่ซอกโดนไปสอบปากคำที่โรงพักนั่นแหละ พี่ซอกตัดสินใจกลับไปที่โซลเพื่อไปเป็นมาเฟียและสะสางเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนในอดีต หลังจากพี่ซอกกลับไปสักพัก พระเอกได้รับสายโทรศัพท์จากน้องพิว น้องพิวได้เล่าเรื่องแม่พระเอกว่ากำลังจะถูกปิดร้านจากเทศกิจนะเพราะว่าน้องพิวไปเห็นป้ายไล่ที่แถวๆร้านแม่พระเอกต่อมาพระเอกเท่าแก่และพรรคพวกหลังจากที่ร้านพังยับเยินก็ต้องปิดซ่อมแซมกันเท่าแก่อนุญาตให้ทุกๆคนกลับไปสะสางเรื่องราวของตนเองพระเอกที่รู้เรื่องว่าร้านแม่กำลังจะถูกปิดก็ตัดสินใจกลับไปหาแม่เวลาเดียวกันน้องพิวหลังจากที่ลาออกจากแก๊งเก็บหนี้ก็หนีไม่พ้นอยู่ดีนะครับลูกพี่น้องพิวได้โทรมานัดเจอกับน้องพิวเพื่อจัดการกับลุงขี้เมาอีกครั้งเช้าวันต่อมาลูกพี่ได้จัดการเก็บลุงขี้เมาต่อหน้าต่อตาน้องพิวซึ่งขณะนั้นลูกพี่โดนบอสบังคับให้ฆ่าไปเลยแม้ทีแรกลูกพี่จะไม่กล้านะครับทำให้น้องพิวเห็นลูกพี่ฆ่าคนเป็นครั้งแรกส่วนพระเอกนี่ก็ได้ไปหาแม่ของตนนะครับและพยายามให้แม่เลิกบังคับให้ตนไปเรียนสักทีแถมพระเอกที่รู้เรื่องจากน้องพิวว่าแม่กำลังจะถูกปิดร้านก็เลยพยายามบอกแม่ว่าให้เลิกทำร้านเถอะแต่แม่ก็ยังคงไม่ฟังพระเอกนะครับยังอยากให้ลูกเนี่ยกลับไปเรียนต่อและไม่อยากให้พระเอกมายุ่งเรื่องร้านที่จะถูกปิดกลับไปที่น้องพิวกันต่อครับหลังจากที่เห็นลูกพี่ของตัวเองฆ่าคนต่อหน้าต่อตาก็เริ่มกลัวแล้วล่ะครับบอสได้พาน้องพิวไปเก็บหนี้ต่อที่ไหนสักแห่งด้านพระเอกพอรู้ว่าแม่ลำบากเลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากพี่ซอกแต่พี่ซอกก็ได้ไล่ให้พระเอกไปจัดการเรื่องราวด้วยตัวเองและสอนว่าเรื่องของพระเอกพระเอกต้องหาวิธีรับมือด้วยตัวเองทรงๆสอนน้องนั่นแหละครับพี่ซอกหลังจากที่วางสายจากพระเอกไปก็ไปเล่นงานอริเก่าที่เคยแทงเขาพี่ซอกนี่ซัดยับถล่มแหลกอริเก่าจนหมอบไปทั้งห้องที่นัดพบเลยล่ะครับมากันที่พระเอกกันต่อครับพระเอกหลังจากขอความช่วยเหลือจากพี่ซอกไม่ได้บอสและน้องพิวก็มาหานั่นก็หมายความว่าบริษัทที่เป็นเจ้าหนี้ของแม่พระเอกก็คือบริษัทที่น้องพิวทำงานอยู่นั่นเองซึ่งน้องพิวก็ไม่รู้นะว่าแม่พระเอกได้มากู้เงินที่บริษัทที่ตนทำงานทำให้น้องพิวและพระเอกเกิดความเข้าใจผิดกันน้องพิวพยายามบอกว่าเขาไม่รู้ว่าแม่พระเอกมากู้หนี้ที่บริษัทที่เขาทำงานแต่พระเอกก็ไม่ฟังอยู่ดีทำให้เกิดฉากตะลุมบอลระหว่างเพื่อนรักขณะนั้นเองลูกน้องของบอสคนหนึ่งก็มาเจอเงินเดือนเดือนแรกที่พระเอกเคยให้แม่ไว้และจะเอาเงินเดือนเดือนแรกของพระเอกเนี่ยไปใช้หนี้ให้แม่นะทำให้การตะลุมบอลระหว่างพระเอกและน้องพิวหยุดลงแม่พระเอกพยายามขอเงินคืนเพราะเป็นเงินก้อนแรกที่ลูกให้เธอมาและเดี๋ยวเธอจะคืนหนี้ที่ติดให้ที่หลังแต่บอสก็ไม่ยอมอยู่ดีพระเอกรีบวิ่งไปแย่งเงินคืนจากบอสแต่บอสก็ไม่ให้คืนและกระทืบพระเอกแบบยับยับถึงแม้ว่าพระเอกจะพยายามร้องขออ้อนวอนอีกครั้งแต่บอสก็ไม่ยอมอยู่เหมือนเดิมบอสได้เอาเงินไปแล้วล่ะครับแล้วก็เดินออกไปจากร้านแต่ก็โดนน้องพิวลูกน้องของตนเอานมเปรี้ยวโยนใส่บอสหัวร้อนแล้วครับทีนี้กำลังจะเล่นงานน้องพิวในตอนนั้นเองแม่พระเอกก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วครับทีนี้ที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนโดนเล่นงานจนอ่วมใครจำตอนต้นเรื่องที่ผมบอกได้ไหมครับว่าแม่พระเอกเนี่ยเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลแม่พระเอกที่หัวร้อนจัดๆวิ่งไปใช้ท่าตบลูกวอลเลย์บอลพิฆาตใส่หน้าบอสจนล้มลงแม่พระเอกได้ปิดประโยคเท่ๆว่า ฉันบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวฉันจะเอาเงินคืนมาให้นี่มันเงินของลูกฉันฉันให้แกไม่ได้หรอกเหตุการณ์วุ่นวายฝั่งพระเอกกับน้องพิวก็ได้จบลงไปด้านพี่ซอกกันบ้างดีกว่าพี่ซอกหลังจากกระทืบบรรดาอริของเขาก็ออกมาเดินเล่นแบบเท่ๆคนเดียวข้างถนนแทโอได้มาหาพี่ซอกและจะพาพี่ซอกกลับไปที่ออฟฟิศมาเฟียแต่พี่ซอกก็เกิดติสอะไรไม่รู้ก็ได้สั่งให้ลูกน้องจอดรถและพาแทโอไปที่ร้านอาหารจีนย่านที่พี่ซอกคุมจากนั้นก็ไปทำจาจังให้แทโอกินและบอกแทโอว่าตนจะเลิกเป็นมาเฟียจริงๆแล้วจะกลับไปทำอาหารเหมือนเดิมในที่สุดเรื่องราววุ่นวายของทั้งฝั่งพระเอกและพี่ซอกก็ได้จบลงโดยต่อมาพระเอกและแม่ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วล่ะครับแถมทั้งคู่ก็โดนยึดบ้านเพราะว่าเอาไปจำนองบริษัทกู้เงินที่น้องพิวเคยทำงานนั่นแหละครับจึงจำเป็นที่จะต้องย้ายมาอยู่กับน้องพิวนะพวกเขาได้อยู่ด้วยกันในบ้านเล็กๆที่แสนอบอุ่นและสั่งไก่ทอดมากินน้องพิวไปรับไก่ทอดที่หน้าบ้านและพบว่าลูกพี่ของเขาตอนนี้ได้กลับใจมาขายไก่ทอดแล้วลูกพี่เจอหน้าน้องพิวก็ดีใจมากๆเลยนะแล้วก็ให้ไก่ทอดน้องพิวแบบฟรีๆพระเอกและแม่มีความสุขสุดๆทั้งคู่เข้าใจกันจนได้ส่วนพี่ซอกก็กลับไปทำงานเป็นพ่อครัวให้กับเท่าแก่เหมือนเดิมและก็ได้สอนพี่เบทำจาจังเท่าแก่ยิ้มร่าด้วยความดีใจที่เห็นนางเอกกลับมาจากโรงเรียนคือจริงๆแล้วเท่าแก่ตอนเจอนางเอกครั้งแรกก็นึกถึงลูกสาวที่จากไปของตนนั่นแหละครับพระเอกได้ลางานมาหาแม่และพาแม่นั่งซ้อนมอไซค์กากๆที่ซื้อมาตอนต้นเรื่องไปที่ไหนสักแห่งผมคิดว่าพระเอกอาจจะเริ่มทำงานและมีตังก็เลยพาแม่เนี่ยไปบ้านใหม่อันนี้ผมตีความเองนะครับหนังไม่ได้เล่าว่าพระเอกพาไปไหนและแล้วเรื่องราวของเด็กหนุ่มช่างฝันจอมหัวดื้อกับพี่บึกอดีตมาเฟียกลับใจมาเป็นพ่อครัวในเรื่อง Start-Up ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้มาดงซอกในอีกรูปแบบนะครับแต่คราวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเอกแต่ผมก็เน้นเนื้อหามาดงซอกเยอะๆมากๆเลยนะกิจกรรมแจกแผ่นแชมเปี้ยนยังร่วมสนุกได้อยู่นะครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ